สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ CT Trader นำคุณผู้ชมมาที่การวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมชานนท์ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับ การวิเคราะห์กราฟวันนี้เป็นเพียงการแชร์มุมมองกราฟราคาส่วนตัวไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับ สัปดาห์นี้ มาเริ่มกันที่ตารางข่าวนะครับ ตารางข่าวของสัปดาห์นี้อืม ข่าวกองแดงจะมีวันอังคารตอนสามทุ่มนะครับ อของสหรัฐนะครับ วันอังคารสามทุ่ม วันพฤหัส ตอนทุ่มครึ่งนะครับ จี ดี พี นะครับ การรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ แล้วก็สามทุ่มนะครับ มี pending home sale นะครับ ยอดขายบ้านนะครับ วันศุกร์ก็มีทุ่มครึ่ง แล้วก็ พาเวลนะครับ คุณพาเวลพูดตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ อ่า ก็จะมีข่าวแดงวันอังคาร พฤหัส แล้วก็ศุกร์นะครับ สามวัน โอเคครับ มาต่อเนื่องกันที่ กราฟราคา EURUSD ครับผม อันนี้ใน Time Frame Day อ่า สัปดาห์นี้เดี๋ยวผมจะ ตีโซนใน Time Frame Day ไว้ก่อนนะฮะ โซนใน Time Frame Day <coughs> อ่า ตอนนี้ราคามาอยู่ในแนวรับ แนวรับตรงนี้นะฮะ <coughs> อ่า มาอยู่ตรงแนวรับตรงนี้นะครับ ถ้า มองเป็นชุดใหญ่ อ่า อ่า ตีโซนไว้ก่อน ก็เดี๋ยวไปดูโซนใน สี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า ชุดนี้ ผมมองว่าเนี่ย อันนี้มันลงนะฮะ มันลงแล้วก็ มันขึ้นมาเจอ ขึ้นมาเจอแนวต้านตรงนี้ ขึ้นมาเจอแนวต้านตรงนี้ แล้วก็ลงมานะครับ แล้วก็มาถึงในแนวรับ time frame day เป็นตรงนี้ หนึ่งโซน โอเคครับ หนึ่งโซน อ่า เดี๋ยวผมจะตีข้างล่างไว้อีก เลยประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูใน time frame สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงชุดนี้ สัปดาห์นี้ผมจะโฟกัสชุดขาลงชุดนี้แล้วกันนะฮะ โซนที่จะโฟกัสก็คือจะมีโซนนี้หนึ่งโซนนะครับ Order Block ในสี่ชั่วโมงนะครับ โซนที่สองจะเป็นโซนนี้นะครับ อ่า เป็นโซนนี้นะครับ Order Block ในสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อ่า ข้างบน อ่า เอาข้างบนอีกโซนหนึ่งนะครับ สามโซนเมื่อราคามาถึงนะฮะ มีสัญญาณการกลับตัว ก็จะเปิด position sell ลงมานะครับ สามโซนนะครับ และ อ่า จริงๆ จริงในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นโซนได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวตีหนึ่งชั่วโมงไว้หนึ่งโซน อันนี้เป็นโซนหนึ่งชั่วโมงนะครับ Order Block ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า คนละสีกัน ถ้าเกิดสัญญาณการกลับตัวใน ในโซนไหนเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเปิด position เลยนะครับ ลักษณะคือประมาณนี้ โอเค แต่ผมจะโฟกัสที่โซนข้างบนมากกว่านะครับ คือโซนนี้ก่อน ก็จะเป็นอันนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค และถ้าจะ buy ถ้าจะ buy จริงๆตรงเนี้ย มันมาอยู่ในบริเวณแนวรับ <coughs> มาอยู่บริเวณแนวรับนะครับ แท่ง imbalance แท่งนี้มีโซน demand อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดสัญญาณการกลับตัว ไม่ว่าจะเป็นแท่ง reject หรือ หรือ divergence นะครับ หรือการเสียโครงสร้างของราคานะครับ ผมจะเปิด position buy เช่นกันนะครับ และ ที พี อาจจะแค่ประมาณเนี่ยตรงโซนข้างบนนี้นะครับ ก็คือถ้ามันประมาณนี้แล้วกัน นี่ย่อลงมา แล้วก็จะบายขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ โอเค เท่านี้ แต่ถ้าเบรกลงมาก็ ถ้าเบรกลงมาก็จะมี โซนนี้อีกโซนหนึ่ง ซึ่งเป็นโซน ที่ ถ้าเกิดสัญญาการกลับตัวในทางขา ขึ้นก็จะ buy ได้นะครับ อ่า เป็นประมาณนี้ก่อน ครับ โซนใกล้ๆนี้ครับ เมื่อมาถึงและ เกิดสัญญาณก็จะเปิด position นะครับ โอเค อันนี้คือ EURUSD ครับ เนี่ยเอาผมจะโฟกัสโซนที่ใกล้จะถึงก่อนนะครับ ถ้าถึงโซนที่ตีไว้เมื่อไหร่เนี่ย และเกิดสัญญาณการกลับตัว ก็จะเปิด position นะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ ต่อกันที่ US สามสิบ ครับ US สามสิบ เดี๋ยวดู time frame day time frame day เป็นขาขึ้นมาตลอดเลยนะฮะ ขึ้นยาวๆ เดี๋ยวถ้าเป็นแนวรับใน time frame day จะ อยู่ แนวรับสำคัญอยู่นี่นะครับ และต้านสำคัญก็คือตรงนี้นะครับ ข้างล่างกับข้างบนจะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดู สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงถ้าอ่ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ครับ ผมก็จะโฟกัสเล่น buy อย่างเดียวแล้วกัน ก็ order block ก็จะเป็นตัวนี้ตรงนี้โซนนี้นะครับ เป็น order block ใน สี่ ชั่วโมง โซนที่ หนึ่ง และ โซนที่ สอง ครับ มี imbalance ทั้ง สอง โซนนะครับ เมื่อถึงโซนไหนก็ได้นะครับ เมื่อถึงโซนไหนก็ได้และเกิดสัญญาณการกลับตัวเนี่ย ผมจะเปิด position buy นะครับ สัญญาณการกลับตัวก็เหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง คือเสียโครงสร้างของราคานะครับ หรือจะเป็น reject หรือจะเป็น divergence ก็ได้นะครับ และก็จะ เปิด position buy ขึ้นไปอาจจะ ที พี ที่ อ่า ที พี ที่อ่า ตัว key level ที่สำคัญนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่ตรงนี้ก่อน นะครับ แต่ที่สำคัญกว่านะฮะ ก่อนที่จะเปิด position กราฟต้องเกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ เพราะว่า เพื่อเพื่อความ เพื่อความแน่นอนแล้วกัน กราฟจะกลับตัวได้ ต้องเกิดสัญญาณการกลับตัวก่อนนะครับ โอเค ผมจะโฟกัส buy ที่ สอง โซนนี้ โฟกัส buy ที่ สอง โซนนี้นะครับ อันนี้คือแผนของ แผนของ US สามสิบ นะครับ ไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวมันเป็นขาขึ้นไง เดี๋ยวมันย่อลงมาแล้วเกิด แท่ง reject หรืออะไรก็เดี๋ยว divergence แล้วก็เดี๋ยวเปิด position buy ขึ้นไปนะครับ โอเคครับ คู่ต่อมาคู่สุดท้าย ทองคำครับ ทองคำ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ดู time frame day นะฮะ ก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ตรงนี้มีแท่ง reject อะดู time frame week เหมือนกับว่าอ่าประมาณว่ามันขึ้นมาแล้วมีคน take profit แล้วนะครับกราฟ ทำทำเหมือนจะย่อลงมานะครับ แต่จะโฟกัส buy เช่นเดิมนะฮะ โฟกัส buy เช่นเดิม แนวรับจะเป็นตรงนี้หนึ่งนะฮะ ใน time frame day นะครับ แล้วก็ ลึกๆนี่คือตรงนี้เลย ตรงนี้มีโซน demand นะครับ เดี๋ยวผมจะตีโซน demand ใน หนึ่ง ชั่วโมง เอ้ย ใน time frame day ไว้ อันนี้นะครับเป็น order block ใน time frame day นะครับ กราฟเบรกขึ้นไปนะฮะ เบรกโซนนี้ขึ้นไปนะครับ อ่า break trend line หรือ เนี่ยเบรกตรงนี้ขึ้นไป นะครับ เบรกขึ้นไปและอาจจะย่อลงมาถึงนะฮะ อาจจะย่อลงมาถึงใน time frame day นี่นะครับ แต่มาดูใน สี่ ชั่วโมงเราจะเล่นยังไง ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้ากราฟมันเป็นขาขึ้นอยู่เงี้ย อ่ะ โฟกัสใกล้ๆก่อนแล้วกัน โฟกัสใกล้ๆก็คือผมจะ โฟกัสหน้า buy ตรงนี้เนี่ยแหละ ตรงนี้ที่มันมีโซน demand ก้อนนี้อยู่นะครับ ก็คือ เนี่ย อ่ะตรงนี้เลย นะครับ แต่ เอส แอล ผมก็คือจะไว้ ถ้าถ้าเปิดนะฮะ ถ้ามันมีสัญญาณการกลับตัวเนี่ย เอส แอล ผมจะไว้ใต้โครงสร้างของราคาเลยครับ โครงสร้างของราคาใน สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันผมมองเป็นอย่างนี้นะฮะ ขึ้น อันนี้คือพักตัวนะครับ อันนี้คือพักตัวนะ ขึ้น ย่อและขึ้นต่อ มีการ break of structure นะครับ และตอนนี้ย่อกลับลงมา แล้วนะฮะ ย่อกลับลงมาแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ครับ ย่อกลับลงมาแล้วตรงนี้เป็น เบรกขึ้นไปอีกชุดหนึ่งใน สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า ถ้า ผมเปิด position buy เมื่อราคาลงมาถึงข้างล่างเนี่ย มาถึงโซนเนี่ย เอส แอล จะไม่อยู่แค่ใต้โซนนะครับ เอส แอล ผมจะเอาอยู่ใต้โครงสร้างของราคา Dow Theory เลยนะฮะ เอส แอล จะต้องอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ และ ที พี อาจจะ อาจจะตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีนะฮะ แต่ เอส แอล คือชัวร์ๆว่าต้องอยู่ใต้โครงสร้างของราคา เพราะว่าอันนี้เหมือนเป็น break pattern ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อลงมาถึงแล้ว เมื่อเกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ ผมจะโฟกัสที่จุดนี้นี่แหละ เมื่อเกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ ใน time frame เล็กกว่านี้ ไม่ว่าจะ Divergence หรือแท่ง Reject นะครับ หรือการเสียโครงสร้างของราคา ผมจะเปิด position buy ขึ้นไปนะครับ เอส แอล คือใต้โครงสร้างของราคา ใต้โครงสร้างของ Down Theory ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามองว่าตรงนี้คือขึ้นย่อและขึ้นต่อนะครับ โอเคนะฮะ ทองคำก็จะโฟกัส buy นะครับ อันนี้คือ break of structure ขึ้นไปนะ แต่ถ้ามันเบรกตรงนี้ลงมาเนี่ย ผมจะเบรกคือต้องเบรกเป็นเต็มแท่งลงมานะครับ ก็คือเดี๋ยวจะตีตรงนี้ไว้ ถ้า break low นี้ลงมาได้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นโฟกัสหน้า sell แล้ว และเดี๋ยวจะดูว่าพอมันเบรกลงมาเนี่ย มันเบรกลงมาแรงๆเนี่ย มันต้องมี มันต้องมีอ่า supply zone นะ ต้องมี key level อันใหม่เกิดขึ้นนะครับ ผมจะรอให้มันพักขึ้นไป และเดี๋ยว และเดี๋ยวจะหาสัญญาณการกลับตัวครับ ถ้ามันถ้ามันพักขึ้นไปแล้วมันเกิดสัญญาณการกลับตัวเนี่ย อ่า ผมจะเปิด position sell ลงมานะครับ ผมจะเปิด position sell ลงมานะครับ แต่ก่อนอื่นมันต้องเบรกลงมาก่อนนะ อันนี้คือแผนสองนะครับ แผนที่หนึ่งคือ buy เนี่ยแหละ buy เนี่ยแหละ แต่ถ้ามันเบรกตรงนี้ลงมาได้เนี่ย เดี๋ยวผมตั้งแจ้งเตือนไว้ ท่านเบรกตรงนี้ลงมาได้เนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหน้า sell แล้วนะครับ เบรกต้องเบรกเป็นเต็มแท่งนะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมง เพราะว่าผมโฟกัสที่ time frame สี่ ชั่วโมงอยู่นะครับ โอเคครับ สัปดาห์นี้ผมจะดูทองคำประมาณนี้นะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ สาม คู่ ครบแล้วนะครับ สาม คู่ EURUSD US สามสิบ และ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ โอเค ครับผม อ่า โฟกัส buy โอเคครับ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ